สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเอกกี้ซียูค่ะ อ่า ตอนนี้ก็จะมาหา หาข้าวเที่ยงนะคะ <coughs> ตอนนี้ก็คิดว่าน่าจะเป็นอาหารเที่ยงเรา ตัวนี้แหละ อ่า กินอะไรที่เบาๆท้องก่อนเนาะ อ่า ผัดฉ่าเป็นแบบแห้ง เอาเป็นคุณอะไรคุณ พ่อใหญ่
อืม
เอารสอะไร
ผัดชา
<laughs> พ่อใหญ่นี่กินผัดฉ่าบอกว่าเป็นแบบแห้งนะเนี่ยนะ
อ๋อ
มันมีอยู่ โอ้ ได้อยู่ได้อยู่ ได้ผัดฉ่านะคะ เอามาทำให้เอกกี้กินเลย ไม่ได้ เอ่อ ใส่ไข่นะคะ คือเพียวๆเลย เนื้อเนื้อเน้นๆ
อุปกรณ์แล้วก็เทน้ำแล้วค่อยคลุกเครื่องปรุง
อ่า
อ่าอ่า
เขารู้แล้ว เห็นไหมเอ่ย มันย้อนแสงหรือเปล่า เห็นไหมคะ อ่ะ เราดูด้วย อ่ะ มันจะย้อนแสงเนาะ โอเค เอามุมนี้เลยนะคะ แล้วก็ใส่น้ำร้อนเข้าไปเนาะ ลวกเขาก่อนนะคะ รอสักครู่ ก็ ระหว่างรอนะคะ เรามาดูด้านหลังกันดีกว่าเนาะว่ารถ ไถนี่เข้าไปถึงไหนแล้วนะคะ ยัง ได้ประมาณ ได้ประมาณครึ่งหนึ่งนะคะ อุ้ย ตอนนี้รถไถนาเราปั่นไปได้ครึ่งหนึ่งแล้วนะคะ ครึ่งทางเนาะ อ่า ตรงตรงที่เป็นแบบ โซนเรียบๆทางโน้นนะคะ ยังเหลือโซนฝั่งทางนี้เนาะอย่างนะคะ แล้วก็ นาทางพูนนะจนสุดขอบทางโน้นนะคะ ทางโน้นอีกทางหนึ่ง ยังนะคะ ก็ ลม ลมเย็นด้วยวันนี้ได้บรรยากาศเลย ไปเดี๋ยวเราเข้าไปกันข้างในดีกว่าค่ะ มาดูกันว่า ได้หรือยัง ตึงตึงตึง ได้หรือยัง ได้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราสักครู่ขออนุญาตไปเทน้ำก่อนนะคะ ได้แล้วก็มาใส่เครื่องเลยนะคะ ตอนนี้ อืม อืม ขลนขลน เครื่องปรุง อร่อยนะคะตอนนี้ ผัดฉ่าเขากินแบบแห้งนะคะ ไม่ไม่ได้แบบน้ำเนาะ ถ้าได้ไข่ต้มสัก ใบสองใบนี่กำลังดีเลยนะคะเนี่ย แต่ว่าไม่ ไม่มีฟืนไม่มีไฟไปต้มไข่นะคะ ตอนนี้ลมด้วยเนาะ แล้วมัน ต้องใช้เวลา จักหน่อย แต่สำหรับคนที่อยากทานแล้วน่ะเราเราคลุกเคล้าเราอันนี้แล้วแล้ว พร้อมเสิร์ฟเลยค่ะ แบบแห้งนะคะได้แล้วไปกันค่ะ มาแล้วมาแล้ว อ่ะ
อืม
ไปไง
อืม เอา
มาแล้วร้อนๆ
เอาเลย โอ้สุดยอดเลยวันนี้
อาหารญี่ปุ่น
มีคน มีคนบริการถึงที่เลย อะไรจังเลย
ยัง
อะไร
เห็นไหมทำอาหารญี่ปุ่นเลยนอนตื่นมาได้กินเลย
อืม อร่อย สบายหนึ่งวัน
สบายแหละวันเนี้ย
กินมาม่าฮะทุกท่าน ลืมลืม
โอ้คำบักใหญ่เลย ว้าว
เรากินเลยมั้ย
ยัง <laughs>
ไม่กิน
เดี๋ยวเขาทำกิน
อืม
ก็ โอ้โห <laughs> หางญี่ปุ่น
ครับบ๊ายบาย
ค่ะ โอเคค่ะ ก็เดี๋ยวไปติดตามกันต่อคลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ